สายวังเขารู้กัน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับน้าเบียร์จะบอกวิธีการใช้งานของ HEAD BUG HEAD BUG หรือว่าหัวแบกนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหัวแบกจากค่ายน้าเบียร์เองนะครับ หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เป็นหัวจิ๊กนะครับ ไม่มีตัวขอตรงนี้นะครับ แต่ว่าตะขอเบ็ดเราจะเพิ่มขึ้นมาที่ 3 ทางตรงนี้ แล้วก็จะเป็นใบหลิวห้อยล่างด้านล่างแบบนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ขนาดนะครับ จะมี10 กรัมนะครับ นี่นะ มันจะมี 2 ขนาดนะครับ 10 กรัมและ 7 กรัมแบบนี้นะครับ ตัวเบ็ดเนี่ยครับประมาณเบอร์6เบอร์8ประมาณนี้นะครับ ก็ความแข็งแรงของตัวเบ็ดเนี่ยจะอยู่ที่ 2x นะครับ ก็ 2x นี่เอาปลาช่อนเนี่ยสบายเลยนะฮะ เหยื่อที่ใช้เนี่ยเป็นพวกปลายางเนี่ย ถ้าเป็นปลายางเนี่ยได้ทุกขนาดเลยนะครับ ได้ทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นปลายางตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ หรือเป็นท้องแบนแบบนี้นะครับ ทรงแบนๆหรือเป็นหางโบกแบบนี้ หรือเป็นหางคู่แบบนี้ครับ ใช้ได้หมดเลย ใช้ได้ทุกแบบ แต่วันนี้ที่น้าเบียร์เลือกใช้เนี่ยจะเป็นปลายางทรงนี้นะครับ ก็คือทำไมถึงเป็นทรงนี้ ชอบทรงนี้ครับ ชอบทรงนี้นะ วิธีใส่นะครับ ใส่แบบนี้ครับผม เสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเสียบเข้าไปตรงๆแบบเนี้ย ให้หางของปลายางมันเพียงอยู่แบบนี้นะ เหมือนเราเกี่ยวปลายางทั่วไปอะนะครับ เนี่ยนะ มันเหมือนเราเกี่ยวปลายางทั่วไปเลยนะครับ แบบนี้เลย เราก็จะเสียบเข้าไปตรงๆมาดูกันนะครับ ตัวที่ใช้จะเป็นตัว 7 กรัมนะครับ 7 กรัมจะเป็นหัวเล็กนะ เสียบเข้าไปแบบนี้ครับ ตรงๆแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันไม่แหลมเนี่ย มันจะเสียบเข้า มันเข้าครับ มันเข้าทุกคน เสียบเข้าไปตรงๆครับ แบบนี้ ปึ๊บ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 ยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไปครับ อ่ะยัดเข้ามา ให้ชน พอชนแล้วเนี่ย นี่ชนแบบนี้นะ ชนแล้วใช่ไหม เอาตัวเบ็ดนะครับ เกี่ยวหลังเลย เกี่ยวไป1อันนะครับ มันมีทั้งหมด3อันใช่ไหมเราก็เกี่ยวไป1อันครับ แบบนี้ครับ เกี่ยวไปปั๊บ นี่ แค่นี้เอง ง่ายไหม ง่ายไหมเนี่ย เกี่ยวแค่นี้ใช้งานได้แล้วครับ แต่น้าเบียร์มีเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะครับ เทคนิคง่ายๆ อีกอันหนึ่งก็คือกาวร้อนครับ แนะนำเลยนะ เอากาวร้อนหยอดครับ มันจะไม่ให้เหยื่อเราหายนะครับ เวลาปลากัดหรือเวลาเราวัดปลาเนี่ย เหยื่อเราจะไม่ดิ้นไม่หายไปไหนนะครับ หยอดตรงนี้ได้เลย หยอดตรงหัวมัน
เหยื่อยังดิ้นเหมือนเดิมไม่ใช่ไม่ดิ้น แค่มันไม่หลุดหายไป
นี่ ถูกต้องนะครับ นี่ หยอดแค่นี้พอ นิดเดียว หยอดให้รู้ว่าหยอดนะครับ แค่นี้แหละ เดี๋ยวรอกาวแห้งแป๊บหนึ่ง กาวแห้งแล้วนะ วิธีเกี่ยวนะครับ เกี่ยวแบบนี้ เกี่ยวแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะมีรูหน้าเห็นไหมรูหน้าตรงนี้นะครับ ก็เกี่ยวใส่เข้าไปได้เลยครับ แบบนี้ครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมแล้วก็ล็อกกิ๊บ ง่ายๆ เนี่ยครับ จบแล้ว แค่นี้เอง ใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการตีวิธีการใช้งานกัน ตีตกนะครับปล่อยเหยื่อให้มันจมถึงพื้น ปล่อยเหยื่อให้มันจมถึงพื้นแล้วก็จากนั้นก็ ยกขึ้นทีนึงปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็กอมาช้าๆปล่อยเลียดพื้นมาช้าๆแบบนี้ครับ มาเรื่อยๆ ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ นะอันนี้คือ step แรกอันนี้คือแบบ basic นะครับ อ่ะอีก step หนึ่ง ตีตกปล่อยจมนะครับให้ถึงพื้นเลยปล่อยให้มันถึงพื้นเลยนะครับจากนั้น ก็แบบนี้ครับก็ยกนะครับ หมุนยก แล้วก็กอแบบนี้นะครับ ยก ไม่ต้องเจิกไม่ต้องเคาะไม่ต้องอะไรนะครับยกแบบนี้ นะ ยกแบบนี้ครับนะยกไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับทำไปเรื่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบนะครับแต่ ถ้าเป็นพวกงานวังเนี่ยบอกเลยว่าวังอ่ะมันมีตัวมันเยอะอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นงานบ่อแล้วน้ำมันท่วมมันลงใหม่มันท่วมมันลงใหม่มันก็ หาตัวยากนิดนึงนะครับส่วนใหญ่ปลามันก็จะขึ้นมาบนนาบนอะไรไปที่ตื้นๆหมดนะครับ อันนี้เราจะมาสอนวิธีให้ดูเฉยๆนะครับประมาณอย่างนี้ ข้อดีของตัวพวกแบกหลังเนี่ยก็คือเบ็ดไม่อยู่ด้านท้ายถ้าเป็นพวกกระดี่อ่ะเบ็ดมาอยู่ห้อยล่างใช่ไหมแล้วเวลากอครับมันจะชอบติดสวะติดขยะแต่ถามว่าอันนี้ไม่ติดเหรออันนี้ก็ติดครับแต่โอกาสติดมันน้อยกว่านะครับโอกาสติดมันน้อยกว่านะมันจะเป็น เหมือนพวกเท็กซัสอะไรอย่างเงี้ยครับเท็กซัสก็เบ็ดซ่อนไม่ติดอยู่แล้วนะแต่อันเนี้ย work นะเล่นพวกงานวงงานวังเนี่ยดีมากนะครับงานบ่อก็เล่นได้แม่น้ำคลองก็เล่นได้นะครับถามว่ามันตกอะไรได้บ้างตกปลาช่อนครับตกปลาช่อนเนี่ยหลักๆเลยคือปลาช่อนเลยปลาช่อนปลาล่าเหยื่อเลยกระพงได้ไหมกระพงก็ได้นะครับแต่กระพงก็เอาใบหลิวออกนะครับใส่ผู้แทนมันจะดีกว่านะครับนะหรือเอาผู้ที่ตัวเบ็ดมาใส่ก็ได้นะห้อยข้างล่างก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะ ก็ยกไปเรื่อยๆทำไมต้องเป็นหัวใหญ่รู้ไหมครับเพราะว่าที่หัวมันใหญ่เนี่ยเพราะว่า ให้มันจมเร็วให้มันลงเร็วขึ้นเร็วลงเร็วครับที่เป็นหัวหนักนะแต่ถ้าใครที่อยากได้แบบ หัวแบบ เล็กๆเดี๋ยวนักเบียร์ทำออกมาให้ใหม่นะครับตอนนี้เราทำแค่2ขนาดก็คือ7กรัมกับ10กรัมทำมาแค่2ไซส์ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไปตกวังจริงๆอ่ะมันต้องแบบลึกๆเลยนะครับให้ลงเร็วนะครับเพราะบางที่น้ำลึกน้ำตื้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เราเน้นแบบหัวลงน้ำเร็วลงน้ำเร็วนะครับประมาณนี้ หลายคนคงสงสัยว่าถ้าปลากัดเนี่ยต้องส่งสายหรือเปล่านะครับแล้วพี่จะบอกแบบนี้ การส่งสายหรือไม่ส่งสายแนะนำให้ส่งดีกว่า ส่งจะดีที่สุดนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อว่าปลามันอยู่ชัวร์ๆนะ ถ้าเราปลากัดแล้วเราวัดเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะไปวัดโดนมุมปากหรือวัดโดนไปปลายปากอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่อยู่นะครับ บางทีมันมากัดตรงนี้ไม่ถึงตัวเบ็ดเห็นไหมครับ มันมากัดแค่หางไม่ถึงตัวเบ็ดมันก็ไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นปลากัดแนะนำให้ส่งสาย แล้วก็ค่อยๆเช็คดูว่าสายวิ่งสายดิ้นไม่ดิ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยวัดตอนชัวร์ๆกอให้ตึงแล้ววัดสวนทันทีนะครับ ถ้าปล่อยให้สายหย่อนหรือตกท้องช้าง มันจะไม่ดีมันจะไม่อยู่นะครับ ตีตกนะครับ ปล่อยจม ปล่อยให้มันจมลงไปเลยนะครับ ให้ถึงพื้นเลยนะครับ จากนั้นก็กอยก หรือจะกอเฉยๆก็ได้ กอเลียดๆพื้นก็ได้นะครับ หรือจะกอยกอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลแล้วกัน กอเฉยๆมันก็มี action อยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ